เสี่ยหนูจะยุบสภาไหมครับ ถ้าครบสี่เดือน โอ้ยกูจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ เออ กูไม่ใช่เสี่ยหนู แล้วกูก็ไม่ใช่ลูกชายเขาไม่ใช่ลูกสาวเขาด้วย เออ ถึงแม้กูจะเป็นลูกชายลูกสาวเขาก็ไม่รู้หรอกว่าพ่อจะทำยังไง เออ กูจะไปรู้ได้ไงล่ะ กูไม่ใช่เสี่ยหนู แคบหมูมีก็เจ้ามีจ้า เสื้อคลุมสวยค่ะสวยค่ะ อันเนี้ยได้มาได้ฟรี มาจากที่เขามารีวิวแล้วเขาให้ฉันมาใส่ตัวนึงเนี่ยสวย เออสวยเลย ชื่อร้านอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เข้าไปดูใน showcase ได้เลยมันมี เออใครอยากได้ก็เอาไป เออ โอ้มาถามในเรื่องอะไรล่ะ เออ ฉันเป็นแม่ค้าแคบหมูเป็นแม่ค้าสกินแคร์ มึงมาถามเรื่องยุบสภาแล้วกูจะรู้เรื่องไหม กูจะไปรู้เรื่องได้ยังไงล่ะ ปกติแล้วนักการเมืองอ่ะ เวลาเขาได้เปรียบเนี่ยเขาก็ยุบสภาเพื่อชิงความได้เปรียบ เวลาเขาเสียเปรียบเนี่ยเขาก็ลากยาวลากงอก เข้าใจไหม แต่ว่าฉันไม่รู้เรื่องหรอกการบ้านการเมืองอ่ะใช่ไหมล่ะ ฉันเป็นแม่ค้าที่มีความรู้เรื่องการเมืองนิดหน่อย เป็นแม่ค้าที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเล็กน้อย แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยกูจะไปรู้เรื่องบ้านเรื่องเมืองเครื่องในไม่รู้หรอก จะไปรู้ได้ไง เออ ฉันจะไปรู้ได้ไงล่ะเออยุบสภงยุบสภาฉันจะไปรู้ได้ไง ฉันไม่ใช่เสี่ยหนู ขณะเดียวกันขนาดเสี่ยหนูยังไม่รู้เลยมันจะยุบสภาเมื่อไหร่ แล้วกูเป็นดรมัลลิกากูจะรู้ไหม เสี่ยหนูนี่ยังไม่รู้ใหญ่เลยว่าตัวเองจะยุบสภาเมื่อไหร่ ตัวเองจะได้เปรียบตอนไหน ถ้าเกิดตัวเองเสียเปรียบอยู่มันก็ไม่ยุบอยู่แล้ว ถ้าเกิดยุบก็ชิบหายนะสิเขาก็ลาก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 อ้างขาวดำไปเรื่อยๆก็ลากลากลากอ้างอ้างขาวดำเรื่อยๆมันก็ลาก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 แค่นี้แหละ เออขนาดเสี่ยหนูยังไม่รู้เลยว่าตันเขาจะยุบท่านน่ะจะยุบสภาเมื่อไหร่ แล้วกูเป็นใครกูจะไปรู้เกินเสี่ยหนูได้อย่างไรกันเล่า